อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงรอมฎอนการีมในรายการรอมฎอนไทม์นะครับท่านผู้ชมครับในช่วง10วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนผมเชื่อว่าผมและท่านผู้ชมและหลายๆคนนะครับก็คงจะคิดถึงค่ำคืนคืนหนึ่งเหมือนกันอย่างแน่นอนนั่นก็คือคืนลัยละตุลกอดนั่นเองนะครับลัยละตุลกอดเป็นอย่างไรมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของคืนลัยละตุลกอดนะครับสำหรับผู้ที่ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับอาจารย์ที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการท่านอาจารย์นะอย่างที่ปูพื้นมาสักครู่เทปที่แล้วที่ผ่านมาเราได้พูดคุยกันแล้วว่า10วันสุดท้ายควรจะต้องทำอย่างไรกันบ้างและมีอยู่ประโยคนึงที่อาจารย์เอ่ยถึงคืนลัยละตุลกอดอันนี้เราจะมาเจาะลึกแล้วครับว่า
ครับ
ลัยละตุลกอดเนี่ยคือคืนอะไรครับมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็
ครับ ครับ
ท่านนบีทำอะไรบ้างในคืนนั้นครับอาจารย์
ฮะ คือ ความสำคัญของ 10คืนสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะมา โฟกัสอยู่ที่ไลละตุลกอด
ครับผมครับครับ
โฟกัสที่ไลละตุลกอด
ครับ ครับ
ไลละตุลกอดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราว่า
อือฮึ
อินนาอันซัลนาฮูฟีไลละตุลกอดร
ครับครับ
วะมาอัดรากะมาไลละตุลกอดร
ครับ
ไลละตุลกอดรค็อยรุนมินอัลฟิชะร เราได้ให้ลงมาหมายถึงกุรอาน
อัลลอฮ์บอก
ครับอัลลอฮ์บอกว่าข้าได้ให้ลงมาก็คืออัลกุรอาน
อัลกุรอานครับ
ในไลละตุลกอด
นี่คืออะไรแล้วต้นก่อน
แล้วเจ้ารู้หรือไม่รู้ได้อย่างไรว่าไลละตุลกอดคืออะไร
คืออะไร
นะพระองค์ก็ตอบว่าไลละตุลกอดเป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดที่มีความดีมากกว่าพันเดือน
ครับ มากกว่าพันเดือนนะ
มากกว่าพันเดือน
ผมขนลุกแล้วอาจารย์นี่บอกตรงครับ
นะครับ ซึ่ง พันเดือนเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ83ปี 4เดือน
ครับ ครับผม
แต่ว่ากุรอานไม่ได้บอกว่าพันเดือนกุรอานบอกว่ามากกว่าพันเดือนคอยรุน
มากกว่านะฮะ ครับ
ดีกว่าพันเดือน นั่นก็แสดงว่าการทำอิบาดะห์ในค่ำคืน
ครับ
ไลละตุลกอดเนี่ยเปรียบเสมือนกับเราทำมาทั้งชีวิตเลย
ใช่ครับใช่
ยังที่ไม่เทียบเท่ากับการทำในคืนค่ำคืนที่มันตรงกับไลละตุลกอด
ใช่ ครับครับ
นะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกกับพวกเราอย่างนี้ฮะ
ครับ
ตะฮัรเราไลละตุลกอดรฟิลวิตรมินัลอัชริลอาวาคิรมินรอมฎอน
คืออะไรฮะอาจารย์
นบีบอกกับพวกเราว่าท่านพวกท่านทั้งหลายจงแสวงหาคือค่ำคืนอัลกอดัรเนี่ยในคืนที่เป็นคืนขี้
ในคืนที่เป็นคืนขี้เลขขี้
ของชายของ10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน
ฮะ ฮะ
นั่นก็หมายความว่า21 23 25 27 29ดังนั้น
23 ครับผม
เมื่อ มันมีความสำคัญ
ครับ
แล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่บอกกับพวกเราว่ามันคืนไหนตรงๆบรรดาซอฮาบะห์ก็พยายามถามนบีแต่นบีก็ไม่บอก
ตรงๆคือคืนไหน ครับ นบีก็ไม่บอก
จุดประสงค์เพื่ออะไรรู้ไหมฮะ
ครับเออฮะ
ก็เพื่อที่จะให้เราทำ10 คืนเนี่ย
ใช่ ทุกวัน
ขับให้ทำทุกวัน นะครับเมื่อทำทุกวันมันต้องตรงแน่นอน
ต้องตรงใช่อย่างที่อาจารย์พูดครับ
นะครับมันต้องตรงแน่นอนพระนางไอชาได้เคยถามนบีว่าถ้าหากว่าฉันเจอไลละตุลกอดเราจะว่าไง
ครับ นั่นแหละนั่นแหละที่สำคัญที่สำคัญ
เราจะว่ายังไงเราจะขอดุอากันอย่างไร
ครับครับ
นบีก็บอกว่าเมื่อหากว่าเธอเจอไลละตุลกอดคาดว่ามันเป็นไลละตุลกอดก็ให้กล่าวว่าอัลลอฮุมะอินนะกะอะฟูนตุฮิบบุลอาฟวะ
อืม อืม เออ อ๋อ
ฟะฟุอันนี
ความหมายคืออะไรฮะอาจารย์
ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮุมะข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า
อืม อืม
อินนะกะแท้ที่จริงพระองค์นั้น
อินนะครับ อ่า
อาฟูนเป็นผู้ที่ชอบอภัย
อภัย
นะฮะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟและก็ชอบที่จะให้อภัย
ครับ อ๋อครับผม
เป็นคนที่อภัยแล้วก็ชอบที่จะให้อภัย
ครับอืมอืมอืม
ฟะฟุอันนีขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้กับข้าพระองค์ด้วยเถิด การที่เราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องดีเนี่ยเรามีอีหม่านว่าเป็นอัลลอฮ์ใช้เรา
อืม
และเราก็มั่นใจว่าจะได้รับผลบุญ
ครับ
อย่างเช่นที่นบีบอกว่า
ฮะ
มันกอมะไลละตุลกอดร
อืม
อีมานันวะฮติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินัซซัม
อ่า ครับ
ใครก็ตามที่มั่นใจมีความศรัทธาว่าการที่เขาลือละหมาดการที่เขาทำความดีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในเดือนในค่ำคืนเนี่ยแล้วก็หวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์
อืม ครับ
ว่าอัลลอฮ์ใช้แล้วหวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์เขาก็จะได้รับการ
ครับ
อภัยโทษ
อาจารย์ทวนอีกทีอัลลอฮุมมะอินนะกะ
อัลลอฮุมะ อินนะกะอะฟูวุนตุฮิบบุลอัฟฟะฟุอันนี
ครับ ครับผมนะฮะเอาละครับดุอานี้นะครับพยายามท่องกันให้มากๆนั่นเองเอาละครับสำหรับวันนี้ในช่วงของรอมฎอนการีมเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมสมานงามขนงและท่านอาจารย์สุธรรมบุญมาเลิศต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์